สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ไปต่อที่ราศีเมษธาตุไฟค่ะ ครึ่งเดือนหลังแล้วค่ะ วันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีเถาะกระต่ายค่ะ บางครั้งก็พูดพศผิดไปบ้าง ขออภัยนะคะ สถานการณ์ของเพื่อนชาวราศีเมษธาตุไฟค่ะ การเปลี่ยนแปลงค่ะ สุภะ เป้าหมายค่ะ โครงการนี้ไปยาวๆค่ะ ความสำเร็จ ความรุ่งเรือง ความก้าวหน้า ก็ได้รับการอุปถัมภ์ จากผู้ใหญ่ค่ะ อืม ได้พบคู่แล้วค่ะ ภาพรวมค่ะ เนื้อคู่ค่ะ คู่เป็นคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลค่ะ คนไกลค่ะ คนที่ผ่านร้อนหนาวมา พบแล้วเป้าหมายไปยาวๆค่ะ ปรับตัวเข้าหาค่ะ เช่ง เขาไม่เปลี่ยนเราเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนเราก็จะมีคู่นะคะ คู่เป็นผู้ใหญ่กว่าค่ะ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ในเรือนวินาศ พบกับดาวพระพฤหัสคู่มิตรนะ สุภะรุ่งเรืองเป้าหมายความสุข ความดีงามเป็นนามธรรมนะ จะทำให้เป็นรูปธรรมเราปรับตัวเข้าหา ชีวิตก็เปลี่ยนค่ะ สลับเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไป ชีพจรลงเท้า การเดินทางก็ได้พบกับคนต่างถิ่นนะคะ ต่างถิ่นที่มาที่ไป สุขนั้นจะมาเยือนนะ ได้พบคู่ต่างถิ่น แตกต่างกันทางพื้นเพ การเลี้ยงดูมาแตกต่างกัน เราก็ต้องปรับตัวเข้าหาค่ะ เขาไม่เปลี่ยนง่ายๆค่ะ เราเปลี่ยน จึงจะได้พบกับ สิ่งที่ใช่นะคะ ดาวศุกร์ พบกับดาวพฤหัสดาวศุกร์ก็คือการเงินนะ ตนเองนะ ได้เงินได้ทอง ได้ของขวัญของมีค่าอะไรค่ะ พบคู่เศรษฐีค่ะ ดาวศุกร์ปัตตนิ หุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครองค่ะ พบกับดาวพฤหัสคู่มิตรคนต่างทิศถิ่น ดาวศุกร์มีดาวเกตตัวกระตุ้นมีแรงเชียร์นะ เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามนี้ก็มีเกณฑ์คนต่างถิ่นที่ค่ะ ผ่านการมีคู่มาแล้วค่ะ เป็นดวงของ ดวงพม่ายแม่ไม้นะคนต่างถิ่นดาวเกตก็ เล็งไปที่ตัวตนของตนเองตนเองก็ได้ลาภ นะลาภนั้นก็ได้มาจาก ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานปุตตะ การลงทุน การแต่งงานก็คือการลงทุนอย่างหนึ่ง โครงการนี้ ก็พบกับดาวพุธ วันที่ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์อยู่ในลาภะตนเองได้ลาภมาทับลัคนาค่ะ ลาภนี้ได้มาจากการลงทุน โครงการ ได้ประสบการณ์ค่ะ หมดสิ้นปัญหาเลยค่ะ การงานการสังคม ก็ คนรักเข้ามามีส่วนร่วมนะคู่ค้าเข้ามามีส่วนร่วม การงานการสังคมค่ะมั่นคง ได้บริหารธุรกิจของตนเองใหญ่โตค่ะคู่นี้ก็เป็นท่านสวค่ะสูงวัย ผ่าน การมีคู่มาแล้วค่ะผ่านร้อนหนาวมาบอกให้ ชาวเมษได้รู้สิ่งที่ดิ้นรนไขว่คว้านั่นคือสุขใดไหนเล่าจะเท่าความสุขสงบนะ ดาวเกตทับเรือนปัตตนิคนรักคู่ครองคู่ค้าเล็งไปที่ชาวเมษนะเข้ามากระตุ้นเป็นแรงเชียร์ ให้ได้ พบกับการบริหารการงานโรงงานหนักใหญ่โตค่ะ เชื่อมั่นในตนเข้าไว้ค่ะ ได้เรียนรู้จากเขาและห่างไกลจากความใจร้อนอาขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายนะห่างไกลจากอะไรก็ห่างไกลจาก อารมณ์ของตนเองต้องรีบร้อนใจร้อนแล้วค่ะ สุขใดนะเล่าเท่าความสุขสงบก็ได้ มีสัตว์เลี้ยงแสนรัก มีการงานที่มั่นคงใหญ่โตตนเองก็ได้เป็นหญิงคุณนายคุณชายนะการศึกษาดีความรู้ดีภายภาคหน้า ได้บริหารก็ได้เรียนรู้ที่จะพบกับความสันติสุขจากคู่ครองคนรักนะคะนะ เขามา เพื่อได้ ถ่ายทอดชีวิต นะคะไม่ต้องดิ้นรนอะไรแล้ว บริหารงานกสิกรรมงานบุติกนะคะงานความสวยความงามค่ะ ได้เติมเต็มการที่ จะได้พบกับความ สุขสงบนะอารมณ์จะได้ไม่สวิงนะคะ อารมณ์สุขุมมากยิ่งขึ้นค่ะ ดูคนโสดค่ะคนโสดชาวราศีเมษธาตุไฟ คนโสดเมื่ออัศวินนักรบปรากฏนะเลือดลม ความกล้าขยันนะคะราชาโชคไปอยู่ในเรือนการเงิน อังคารมรณะการยกย้ายเปลี่ยนแปลงการเดินทางไกล มีรถราของตนเองอังคารไปอยู่การเงิน รายได้สิ่งที่ได้มาก็จะได้รถนะคะ อังคารไปอยู่ในเรือนกระดุมพระ การเงินรายได้ก็ไปอยู่วินาศนะ ทางไกล ออนไลน์การเดินทาง นะคนโสดก็จะได้พบ กับคู่ที่ถูกใจ มีเกณฑ์ คนนอกถิ่นเกิดนะคะ จะได้พบคู่ ที่จะผูกพันเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ แก้ไขปัญหาร่วมกันมีสิ่งแลกเปลี่ยนให้แก่กันค่ะ มุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาอะไรลงมือทำค่ะ พบคนพาลพบคนพาลพานพาไปหาผิดนะคะก่อนที่จะลงตัว ใช่เลย ก็ต้องเข้ามา เพื่อเป็นบทเรียนสอนใจนะคะว่าเรา จะเข้มแข็งกล้าหาญ แก้ไขปัญหา จบสิ้นไปไหม ถ้ามีบุญบารมีพอเราก็จะพบคู่ที่ใช่นะคะ นำพาลาภผลให้ตนเองได้ลาภ คนโสดค่ะการเงินจะหมุนมานะคะ ถ้าไปพบกับคนพาลเขาก็มายืมเงินเขาก็ไม่คืนนะ มาเพื่อมุ่งหวัง ประโยชน์นะคะ เมื่อตัดสินใจแล้วบุญบารมีเก่าช่วยไว้นะการเดินทางนี้ก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ รอด วุดวิดเลยนะคะ บุญบารมีเก่าเข้มแข็ง จริงจังตั้งใจ อะไรยังไม่เท่า ภายใต้พรหมลิขิตจัดให้ค่ะ คู่นั้นไม่ได้มาหนึ่งค่ะมาเป็นคู่เลย หมุนเอาคนที่ ใช่เอาคนที่มาทำให้อารมณ์หวั่นไหวและไหวหวั่นแม้บุคลิกภายนอกจะ ขึงขังจริงจังแต่ข้างในไหวหวั่น อ่อนโยนค่ะ รักความสวยความงามความหล่อนะคะ Wheel of Fortune กรรมอาชีพอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันเดินหน้าต่อไป สู่เสาในเรือนเสากรรมะได้อสังหาใหญ่โตค่ะ อันนี้ถ้า เดินทาง หาการเงินรายได้ ก็จะได้ พบรักกับคนไกล รุ่งเรืองก้าวหน้า บุกบันฝ่าฟันไป อยู่บนพื้นฐานของความจริงมีสิ่งแลกเปลี่ยนให้ไม่มีอะไรมาฟรีๆการเดินทางไกลก็ได้พบปะเจรจาร่วมกัน คนรักเก่าหมุนมาคนที่ใช่คือพรหมลิขิตจัดให้สุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่มีเขาจัดไว้ให้แล้วค่ะเราก็เลือกเราก็เลือกคนที่มีอสังหาให้นะคะ แลกเปลี่ยนมาเราก็หมุนพรหมลิขิตด้วยกำมือของเรา เนี่ยก็ได้เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายอ่อนโยนนะคะ หากันกินอุดมสมบูรณ์ค่ะ ได้พบกับคนที่ใช่จัดสรรไว้ให้แล้ว อสังหาทำการงานอาชีพใหญ่โตค่ะมั่นคง เข้มแข็งค่ะ ชีวิต ลุยนะคะ นะบริหาร อารมณ์ของตนเองได้ ชัยชนะความเข้มแข็งค่ะ อังคารมรณะนะ อังคารมรณะไปอยู่การเงินรายได้มรณะการยกย้ายเปลี่ยนแปลงชีวิตต้องสู้เนี่ยไปอยู่ในเรือนดาวศุกร์การเงินและเป็นดาวศุกร์คู่นะคะ เล็งมาที่ตนเองกระตุ้นให้ตนเองได้พบกับความรุ่งเรืองสิ่งที่ไม่ใช่ก็ห่างหายไปเป็นเพียงมิตรภาพทางไกลที่เข้ามาเป็นอุปสรรคให้ต้องสู้ค่ะ Friendship set on fire forget me not อย่าลืมฉันค่ะเข้ามาให้เราได้ ทดลองค่ะว่าจิตใจเราแข็งแกร่งดังที่เห็นภายนอก แต่ภายในอ่อนไหวนะคะ ไปต่อกันที่ คน มีคู่นะมีประเด็นอะไรบ้างไหมหรือไม่มี ราศีเมษค่ะ กัมมะค่ะเสาในเรือนเสากัมมะอาชีพค่ะ อาชีพใหญ่โตมั่นคงเดินทางไปหลายรอบโลกหลายถิ่นที่นะคะ นี่ก็ลงตัวแล้วค่ะก็ได้พบกับ บุตรหลานบริวารนะ เสาในเรือนเสา พบเนื้อคู่ค่ะ เหมือนคุ้นเคยกันมาก่อนนะคะ การหวนกลับมา คืนดีกัน เคยร่วมของคู่กันมาแล้วค่ะ มาสนับสนุน การงานอาชีพให้เข้มแข็งลงตัวแล้วอ่าก็ move on ไปข้างหน้าลุยค่ะขาลุยค่ะ อารมณ์เขา อยากจะทำอะไรให้สำเร็จไวๆลงสวิงค่ะ ลุยค่ะ ไม่ต้องรออะไร perfect ค่ะความสมบูรณ์แบบไม่มีบนโลกใบนี้โอกาสมาถึงแล้ว move on ไปข้างหน้า สิ่งที่เก็บเอาไว้ลึกลับซ่อนเร้นลับๆหล่อๆเก็บเอาไว้ไม่มีใครรู้หรอกหนาเราไปทำการงานโฆษณาประชาสัมพันธ์ งานนี้โชคดีจากความขยัน อืมก็รวยนะคะ ไปพบกับเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม การเงินดีมากนะ การเงินนั่นแหละคู่เศรษฐีค่ะ ฝ่ายตรงข้ามคนรักคู่ครองกันเข้ามีหุ้นส่วนร่วมมีดาวเกียรติกระตุ้นเป็นแรงเชียร์ตนเองให้ได้พบกับการเงินรายได้พบคู่คนต่างถิ่นนะคะชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ได้พบความสุขเป้าหมายไปยาวๆสร้างโลกใบใหม่ร่วมกันค่ะ มีทั้งบ้านและรถค่ะ นะว่ามันไหวและไหวหวั่นเป็นความจริงของมนุษย์นะคะ นะเป็นเรื่องราว ของความเป็นมนุษย์ค่ะ คนเราต้องมี มุม ที่ มีทั้งสองด้านเหรียญก็มีสองด้านมีข้างขึ้นก็มีข้างแรมนะคะ นะ ในดีมีเสียในเสียมีดีค่ะ ทุกคนมี ก็ได้ พบกับราชินีพระจันทร์พันธุครอบครัวพันธสัญญาผูกพันมั่นคงไปยืนเรือนสัจจะการงานการสังคมเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติการงานนี้ก็ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาก่อนนะ มีคนที่ไม่น่าไว้วางใจยังไม่เท่าเรา ต้องมีความศรัทธาในตัวตนของตัวเราเองนะคะจริงจัง ตั้งใจ เราก็ได้ลาภอุปถัมภ์จากหุ้นส่วนคู่ค้าคนรัก คู่ครองหมุนไปกับโลกใบนี้ นะ เราไม่ประมาท เราก็พอใจและพอเพียงลงตัวแล้วนะคะกับชีวิต อยู่กับปัจจุบัน สร้างงาน สร้างความมั่นคงร่วมกัน กับบริวารและคนรักค่ะ ไปเป็นเศรษฐีค่ะมีบุญเก่านะคะ อันนี้ควรจะบำเพ็ญภาวนานะคะ เพิ่มบุญบารมีต่อไปค่ะ Charity ค่ะใจบุญสุนทานค่ะ เข้าไปเกี่ยวข้องกับงานการยินดีรับใช้เป็นผู้เข้าไปเกี่ยวข้องการให้ความช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ทั้งคนโสดและคน มีคู่มีประเด็น ปัญหาจบสิ้นไปก็ได้ลาภจากสติปัญญาความรู้ประสบการณ์นะคะคู่ มาให้บทเรียนสอนใจ ก็เดินหน้า เคียงข้างกันต่อไปค่ะโชคดีค่ะ